จริงๆ ถ้าราคาพี่น้องก็10,000อะเนาะ
ขายใครเนี่ย
ขายพี่
มันอยู่ที่คนใส่ไง ผมใส่มาแล้วผมก็ขายคุณ10,000
มีความสุขมากครับผม
เพราะเรามี
Pop Mart นั่งร้องไห้บ่อยครับผม ตอนนี้ไม่ร้องไห้ครับเพราะมี Pop Mart ครับผม
Pop Mart
Pop Mart
นี่บัวนี่ใครบัวบ้าบิ่นก็เสื้อนี้
ต้องมาบิน ภูมิใจพีเจมากครับ ผมเชื่อแล้วครับว่า Pop Mart เสริมทุกสิ่ง
วันนี้ได้ ref มาจากเด็กที่เห่อตุ๊กตานะครับ
เด็กอนุบาลที่งานโรงเรียนนะครับผม และแม่เซ็ตผมให้เป็นทรงปาดเจล
โอ้
มิ้นซอกแซก
มินซอกแซก
ซอกมินแซกครับ
มิ้นซอกแซก
ทั้งตัวขายเท่าไหร่
10,000พอขาดตัวเลย
ที่ห้อยน้อยไปปะคะ น้อยไปปะ ได้อีก
ได้เลยครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เรา secret มาตัวหนึ่ง
ขายตัวเท่าไหร่
ราคาพี่น้อง3,000
สวัสดี Mint Magazine ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Mint Digital Cover X Pop Mart ครับผม
เป็นไงบ้างครับโหชุดวันนี้มันแบบ
ฮะ
มันเวอร์วังเนาะมันยังไง
มันก็ต้องแบบว่ามินิมอลแบบไม่มินิมอลก็คือแต่งเติมเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ
ก็คือสีสันเหมือน GELBOYS
ใช่
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราก็ห้อยกันแบบนี้เลย
ใช่
อย่างนี้เลย
ชีวิตจริงก็ห้อยกันแบบนี้ครับผม
ใช่ครับ
เออ
ข้างนี้ทั้งตัวขายเท่าไหร่
จริงๆ ถ้าราคาพี่น้องก็10,000อะเนาะ
ขายใครเนี่ย
ขายพี่ สัก10,000อะไร
งั้นผมขายคุณอ่ะ10,000เท่ากัน
โอ้ยแต่คุณน้อยกว่าผมเยอะเลยนะ
เอ้ยทำไมน้อยแล้วมันไม่ดีตรงไหน มันมินิมอลไง
แต่ผมมีตัว secret เมื่อกี้
อ๋อ มันอยู่ที่คนใส่ไง เออ ผมใส่มาแล้วผมก็ขายคุณ10,000มัน
ใส่มัน high luxury
เออ เมื่อกี้ท่านเป็นยังไงวะพี่เจ
ล็อกคอ
ล็อกคอแล้วก็ยิ้มเอิกอากไป ก็สนุกสนานสดใส ไม่มีไม่มี
นิดหน่อยเมื่อกี้รู้สึกว่าใส่แรงไปหายใจไม่ค่อยออก
เอ้า แล้วผมให้ทำคืนเอาไหม
ฮะ
ให้ทำคืนเอาไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวผมพัง
<laughs> เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับที่มินซอกแซกครับผม
อันนี้คือแกะเอง
แกะเองครับเมื่อกี้
แล้วก็ได้ secret เลย
ใช่ ไปช่วยพี่เขาแกะมาแล้วก็ได้ secret
แล้วเราก็คือจุบเลย
ก็ใช่
ไปนวดแผนไทยเหรอ ชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้มาถ่าย Mint Digital Cover X Pop Mart ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกดีฮะมี
สนุกมาก รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางตุ๊กตามากมายของ Pop Mart ครับเห็นแล้วมีความสุข
ใช่ครับผม
ไหนเรามีอะไรบ้างอะตรงเนี้ย
มีความสุข
ก็ไม่เยอะครับ วันนี้แบบมาแบบมินิมอลนิดนึง คือ อันนี้จุ่มได้เองเมื่อกี้ ทีมงานให้แบบแกะกล่อง ผมก็เลยแกะมาแล้วได้ secret เลย
ยุคนี้ก็ต้อง bye bye minimal แล้วนะครับ เราต้องจัดเต็มครับผม
ต้อง maximum ครับ ไม่มินิมอลแล้ว
ใช่
นี่แต่ละคนนะคะ
มี Cry Baby เต็มเลยครับผม มีความสุขจนน้ำตาไหล
คิดว่าทั้งตัวเนี่ยเราจะขายเท่าไหร่
ให้ฟรีครับ อยากมอบความสุขให้กับประเทศชาติ
ใช่อยากให้ทุกคนมีแบบของเล่น Pop Mart ไว้นะครับผม
ใช่ครับ
ไว้เป็นเพื่อนก่อนนอน แล้วก็ไปทำงานทุกวันนะครับ
ต่อไปจะพกอันนี้ไปทุกที่ละ
ทำเป็นสร้อยข้อมือ
เออ
ทำสร้อยข้อมือได้ปะ
เป็นข้อมือก็ได้ใช่ไหม
ไม่ทำเป็นนี่ข้อเท้า
ข้อเท้า เออ
นี่เฟียวเกินอ่ะ
เดินไปไม่กลัวใคร เพราะมี Pop Mart
แต่กลัวอะไรกลัวสะดุด
กลัวสะดุดล้ม
เราเล่น
ไม่ล้ม
เมื่อกี้ไปกระถ่ายกัน
ก็สนุกดีครับผลไม้กินไม่ได้ เหมือนจริงแต่กินไม่ได้
เพราะว่าเรามี
ใช่ Pop Mart มีความสุขมากครับผม
Pop Mart
ผมทำงานเล่น
พอเรามี
Pop Mart
ใช่ครับ
อยู่ข้างๆนะครับผมทำงานก็ไม่เหนื่อยครับผม ผมเล่นเป็นเชียร์มานานนั่งร้องไห้บ่อยครับผม ตอนนี้ไม่ร้องไห้ครับ เพราะมี Pop Mart ครับผม
Pop Mart ตอนแรกมาหิวข้าวเลย พอถ่ายเสร็จ
ไม่หิวแล้ว
<laughs> ไม่หิวแล้ว
เพราะเรามี Pop Mart
<laughs> เพราะมี
พอมี Pop Mart
Pop Mart
แล้วก็ไม่เอาเงินด้วยเพราะเรามี
Pop Mart ใช่
Pop Mart
เพราะเราได้ Pop Mart
ไม่รับค่าตัว
ขอค่าตัวเป็น Pop Mart <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อใน
รับ Pop Mart
Mint ซอกแซกนะครับ
ซอกมินแทรกครับ
Pop Mart
ไหนอะถ่ายรูปรับปริญญา ตุ้มหู อ้าวคอเคส
อะไรนะครับ มากับเลออนครับ
เออช็อตเลยต้มหูวันนี้
ต้มหัวนี้ไม่ต้องร้องไห้แล้วเพราะมี
อ่ะถือ
Cry Baby Cry ให้นะครับ
ไหนไหนร้องไห้ ร้องไห้ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะคะพี่เจ
4ครับ
4 โมง
4 โมง
นาฬิกาน่ารักนะคะเนี่ย
ในการอะไร
เลือดจะไม่เดินละ
มาก
ขอบคุณนะครับ กับปิด
ไปไหนอะ ยังใจเย็นๆ
วอล์ก อันนี้บัวอันนี้บ้าบิ่นใครบัวบ้าบิ่นก็
ซื้อเลยนะครับ
เสื้อนี้ใครบ้าบิ่นบัวก็ไปติดแม่เหล็กเองให้ทันทีดี
เอา อันนี้บัวบ้าบิ่นเขาบอก
ใครอยากบ้าบิ่นบัวก็ต้องไปเย็บเอง ต้องไปใส่แม่เหล็กเองเพราะว่ามันไม่ดูดกันเนี่ยเห็นไหม
ต้องมาดิ่งบัว
เอาดีออก
นี่กูหรือมึงจะเป็นเนี่ยผมทองก็ต้องเป็น
กูยอมได้ผมมันยังไม่เหมาะกับมึงเพราะผมมันคือส้ม
มึงตาฟ้ากี่โมงนะฮะ
ไหนจ๊ะคะ
ไม่ฟ้า
อันนี้ตาเขียวนะ
วันนี้ฟ้าปะ
อมเขียว
แล้วเราอะ
อมเขียวอมมะนาว
แล้วเราอะ
ตาฟ้า
เอ๊ะ
ตาฟ้าติดน้ำตาลจริงเหรอ
โอเค ไอหมอนกิโลอ่ะ โอ้โหหมอนกิโลอ่ะโอ้โห โอ้โห
เกรงครับผม
ดูซิกแพคไหมล่ะ
ครับก็เป็นท่ายากพอสมควรไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วครับเพราะว่าเรามี Pop Mart เป็นกำลังใจนะครับผม
ใช่ครับตอนนี้รู้สึกว่าสั่นหลังเอียงไปทางซ้ายค่อนข้างจะเยอะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเรามี Pop Mart
ใช่ผมเลยเอียงไปทางขวาและ balance เหมือนเดิมเพราะว่า
เรามี Pop Mart
Pop Mart ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้รู้สึกดีครับเพราะว่าเราได้แกะกล่องแบบจุ่มกันอะไรเงี้ยเหมือน detail เล็กๆในเสื้ออะไรพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราแกะกล่องสุ่มมาแล้วก็ไปติดในเสื้ออะไรก็เลยรู้สึกว่าเออมันแบบสนุกดีเพราะว่าเป็นคนชอบซื้อกล่องสุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออ enjoy มาก
เราได้ secret บ้างไหมครับ
ผมไม่ได้ secret เลยครับแต่ว่าคุณได้ไปกี่ตัวคุณโหนดเข้าไป
ผมได้ไปหนึ่งตัวแล้วครับเพราะว่าเรามี Pop Mart แล้วคุณมี Pop Mart ไหมครับ
ผมมีไว้ในใจเสมอนะครับ
ก็เบาๆปะ
เบาๆแต่ว่าเต็ม
เออ
สุด
ในหมุนตัวไหนนิดนึงสักหนึ่งกลุ่ม ว่ะ ใส่ชุดนี้ไปไหนดีอะพี่เจ
กะว่าจะใส่เที่ยวสยาม feel ๆครับแบบเชียวบอย
ผมภูมิใจพีเจมากครับปกติพีเจเขาก็หล่ออยู่แล้วแล้วยิ่งมี Pop Mart นะครับก็ยิ่งหล่อยิ่งขึ้น ปกติพีเจเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วพอมี Pop Mart ก็ยิ่งน่ารักมากขึ้นนะครับผมเชื่อแล้วครับว่า Pop Mart เสริมทุกสิ่งให้คุณได้ครับ
ก็ดีครับก็จริงๆผมก็รู้สึกว่ามันก็ได้อีกนิดนึงว่าก็โอเคครับก็เท่ดีครับหล่อดีก็เป็นสไตล์ปกติไป
แต่คุณอยู่ไวมากเลยนะ
โอ้โถไม่ได้ขนาดนั้น โอ้ ผมจะพามารีวิวชุด2คนนะครับผมไอ้หนุ่มคนนี้นะที่เป็นเสื้อคนเยอะๆเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าวันนี้ไมค์เป็นของผมก็วันนี้ได้เลฟมาจากเด็กที่เห่อตุ๊กตานะครับแล้วก็มาแต่เต็มตัวเนี่ยก็เป็นสีชมพูน่ารักมากฮะเป็นแบบว่าคนๆแล้วก็มีตุ๊กตาเต็มเลย หมุนตัวหมุนตัวอ่ะโพสหนึ่งทีโพสขอน่ารักขอน่ารัก ขอน่ารักขอเท่ขอเท่
สำหรับเรปวันนี้นะครับของพี่นิวเป็น เด็กอนุบาลที่งานโรงเรียนนะครับผมและแม่เซ็ตผมให้เป็นทรงปาเจลเหมาะคุณดีครับดูแบบทำให้หน้าคุณดูเด็กลงเป็น10 ปีเลยเหมือนกันก็ชุดก็เข้ากับคุณดีครับสีดำ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ ครับ
เมื่อกี้รูปก็
เป็นไงพอได้ไหมพอได้ไหม
จริงๆอีกนิดนึง
อ๋ออีกนิดนึงผมพลาดตรงไหนผมพลาดตรงไหนผมพลาดตรงไหน
ฮะ มันอาจจะเป็นที่แบบ inner ข้างในของคุณมันยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ inner อ๋อโอเค แล้วผมแกล้งไงได้บ้างครับผมแกล้งไงได้บ้าง ผมไปเรียนได้ไหมหรือผมต้องเรียนกับคุณได้ไหมผมเรียนกับคุณได้ไหม
โอ้มันนานนะ ได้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 
คุณสอนผมได้ไหม
ได้ได้ได้
โอ้ยขอบคุณครับแหม
จริงๆแล้วคุณจะจิกกล้องเนี่ยคุณต้องมองแบบ
อ๋อแล้วคุณมองไง
คุณต้องมองให้เหมือนทะลุเลนไปเลย
ไหนขอดู
ให้
ไหนนะมันต้องยังไงนะ
ตรงนี้ตรงนี้คุณต้องมองให้เลนแตกเหมือนคุณจะมองทะลุไปอีกคนนึงคุณต้องมองอย่างนี้เลย เวลาคุณจะโพสหรือว่าหน้าแอกแอกเก๊กๆเลย ไหนลอง
ได้ไหม ได้ไหม
ผมว่าจะเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้ได้เนาะ
ได้เลยคือถ้าคุณมีนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องไปถ่ายคุณลองใช้สูตรผม
อ๋อ โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
มาขึ้นไมค์ให้ครับ
เอา ไปมึงไปได้แล้วไป
แบบพีเจสอนนิวโค้ดรู้สึกไง
รู้สึกว่าอะไรออกแนวเครียดปะ ฟังนะคือแบบ
เหมือนตาปลือเป็น
ยกคิ้วยกคิ้วเหมือนจะยิ้มแต่ว่าปล่อยตา
คือต้องเหมือนคนง่วงเนาะ ต้องเหมือนคนง่วงใช่ไหม
ไม่ทำอ่ะยิ้ม ยิ้มก่อนอ่ะคิ้วขึ้นนะเวลายิ้ม แต่คราวนี้ทำตาปกติแล้วที่เหลือค้างไว้ <laughs> ไม่นี่ยิ้มใช่ แล้วก็ปล่อยยิ้มกลับ คิ้วอยู่ที่เดิมแล้วก็ตากลับมาปือ อันนี้เหมือนพี่เจเลอร์
คุณบูลลี่พี่ผมว่าไม่มีตาปะเนี่ย
ดีไง ดี เฮ้ย หล่อไง เฮ้ยจินอ่ะโคตรจะแลนฟูนอ่ะ โคตรจะส้นสูงกับหนุ่มไทยอ่ะ
สวัสดี Mint ซอกแซกอีกทีนะฮะผมวันนี้กลับมาแล้วครับกับผู้สื่อข่าว NEWCHAYAPAK ครับผมมาพร้อมกับผู้สื่อข่าว
ไปมณภูมิครับผม
ครับผมวันนี้เรามาทำข่าวนะครับ วันนี้เป็นดาราเบอร์ใหญ่นะฮะสองคนที่เขามาถ่ายแบบนะครับคุณพีเจมหิดลนะครับกับเรออนบ็อกโคนะเนี่ยเขากำลัง acting อยู่ครับ คุณพีเจกำลังเดินไปหาคุณเรออนนะคุณเรออนก็นั่งคุยอะไรอยู่ไม่รู้ครับ ไปฮะมาครับ
ก็อยากบอกเลยว่าวันนี้ทั้งสองคนนะครับมีสง่าราศีมากนะครับผมดูดีมีชาติตระกูลนะครับผมมากับชุดสีชมพูและฟ้านะครับผม
ใช่ครับแม่ ครับ
มีความ colorful ครับและขาดไม่ได้เลยกับตุ๊กตาของ
ใช่ฮะ
Pop Mart นะครับผม
ใช่เลยครับผมแม่
ที่ส่งเสริมให้ทั้งสองคนดูดีขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับ
สุดๆไปเลยครับผม
ใช่ครับผมถ้าเกิดคุณอยากดูดีแบบพวกเขานะครับอย่าลืมนะครับตุ๊กตา Pop Mart ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ผมและคุณไปลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาถ่าย digital cover ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับรู้สึกว่าได้หลายลุคมากเลยครับจริงๆวันนี้มี4ลุคนะครับผมก็ผมรู้สึกว่าชอบลุคสุดท้ายสุดเลยเพราะว่ามันสีชมพูน่ารักแล้วก็มีแบบติดตุ๊กตาเต็มตัวเลยครับรู้สึกว่าลุควันนี้ถือว่าน่ารักเลยครับทำกับ Pop Mart ด้วย
ปึ๊บยังไง ก็รู้สึกมีความสุขมากครับ วันนี้แบบรู้สึกว่า energy ล้นทั้งวันเลย เพราะว่าได้อยู่กลางถ้ำตุ๊กตาแสนน่ารักที่ตาแป๋วกำลังจ้องมองมาที่คุณนะครับ ก็รู้สึกว่ามีพลังงานจากความน่ารักของ Pop Mart ที่เพิ่มพลังในการถ่ายทำวันนี้
ครับวันนี้ก็สนุกมากและดีใจมากครับที่ได้มาถ่ายกับ Pop Mart แล้วก็ Mint นะครับเพราะว่าได้เปลี่ยนทั้ง4ลุคเลยแล้วลุควันนี้ก็คือไม่ซ้ำกันเลยนะครับคือมีทั้งเท่น่ารักสดใสสมวัยครับที่สำคัญคือวันนี้ได้จุ่มกันแบบมันมือสุดๆคือแบบได้จุ่มแบบว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เปิดแล้วแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกมากๆครับ
ก็เหมือนน้องๆเลยครับรู้สึกสนุกมากแล้วก็มันมากครับผมแบบหลายลุคมากแล้วก็ได้แบบติดตุ๊กตาเยอะมากเลยความจริงผมไม่เคยเล่นกล่องจุ่มมาก่อนเลยผมว่าผมเริ่มเสพติดแล้วตอนนี้
เริ่มฟินเนาะตอนเวลาเปิด
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าตุ๊กตา Pop Mart มันสามารถแบบอยู่ได้ทุกลุคเลยเนาะเพราะแบบตอนแรกเราขายลุคน่ารักมันก็แบบก็เข้าอยู่แล้วพอเรามาลุคแบบเท่ๆหน่อยมันก็เฮ้ยก็แต่งได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
เออเมื่อกี้แบบเล่นเกมมาค่ะแบบบอกความรู้สึกนิดนึง
ผมไม่มีความรู้สึกจะบอกครับตอนนี้ผมมี55ครับ <laughs> ครับผมจาก300
รู้สึกว่ามันมากับดวงจริงๆครับถ้าใครจะชนะอยู่เฉยๆมันก็ชนะจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย
ถ่ายมาทั้งวันแบบชอบตัวไหนที่สุดอยากได้กลับบ้าน
มิกกี้เมาส์ Secret ครับตอนนี้มันหายอยู่แต่ว่าผมชอบตัวนั้นมากผมไม่ได้ขโมยไปหรอกนะผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้
มิกกี้เมาส์
หรือจริงๆแล้ว
ขโมยไป ผมก็อยากขโมยผมคิดว่าผมจะขโมยแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวไปจุบเองก็แล้วกัน
ถ้าเป็นในนี้ผมชอบเนี่ยครับน้องสีแดงสกาเพนด้า
ตัวนี้ของ Demo World นะครับ co กับ Disney Mickey Mouse and Friends ก็เป็นตัว Donald Duck ครับ ที่ co กับ Demo รู้สึกว่าเหมือนตัวเองมากแล้วมันแบบตาแป๋วน่ารักอะ
ผมชอบตัว Cry Baby ที่มันเป็นไซส์ประมาณเนี้ยครับเป็นแบบปีก Angel รู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยแล้วก็ตอนถ่าย magazine ก็กอดถ่ายตลอดเลยครับลุคหนึ่งเลย
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมวันที่ 24 พฤษภานะครับผมเรามีโชว์ที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับผมงานกาชาป๊อปนะครับผมก็รับรองว่ามีโชว์พิเศษพิเศษสนุกๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ ยังรู้สึกค้างคากับ GELBOYS ครับหรือว่า ยังไม่ดู GELBOYS สถานะกั๊กใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูนะครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 7 ได้ที่ iQIYI ครับผม
สำหรับคนที่ดูไอชืออี้เสร็จแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่อยากย้อนดูบ่อยๆ ก็สามารถไปดูเบื้องหลังทั้งหมดของเราได้นะครับ ซึ่งอยู่ใน YouTube Channel นะครับของ Rookie ก็จะมีทั้งเบื้องหลัง Behind the Scene Charging Gel ตอนพิเศษ แล้วก็ Secret Gel ทั้งหลายอยู่ใน YouTube หมดเลยครับ
ครับผมรวมถึง fan meet แล้วก็ฝาก Mint Digital Cover ด้วยนะครับผม
กับพวกเรา GELBOYS และ Pop Mart นะครับผมเป็นการขึ้น digital cover ของพวกเราครั้งแรกเลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยคร
ฝากทุกคนด้วยคั
บ
ขอบคุณครับ
รับ